สวัสดีครับพ่ออิน
น้องกาย
วันนี้เรามาสองคนเหรอ เพราะว่าเจเจไปเรียนว่าไปเรียนอูคูเลเล่กับมาม่าแม่แอนนะทีนี้วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
เรียนว่ายน้
เรียนว่ายน้ำเหรอจริงๆคือมาซ้อมจริงๆพ่ออินไม่ได้สอนเองหรอกนะก็คือมีครูฤทธิ์อาคอฤทธิ์เป็นคนสอนซึ่งตอนนี้น้องกายว่ายท่าอะไรไปแล้วครับ
ำว่ายฟรีสไตล์ไปแล้ว
โอ้โชว์ให้หน่อยได้ไหม
จะพุ่งจรวด
พุ่งจรวดเหรองั้นเดี๋ยวพุ่งจรวดให้ดูทีนึงได้ไหมครับ ตอนนี้น้องกายก็พร้อมที่จะพุ่งจรวดอันนี้ตีแขนเลยไหมหรือเอาพุ่งจรวดก่อน
พุ่งจรวด
พุ่งจรวดก่อนน้องกายจะตีพุ่งจรวดแล้วมา มาได้ พุ่งมาเลย โอ้นี่อันนี้คือยังไม่มีแขนนะอันนี้ทำให้ดูก่อนแต่จริงๆแล้วกายทำได้ใช่ไหมครับแบบตีแขนโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหม ฟรีสไตล์นะครับ ไปเลย ตีแขนเยอะเอานี่หายใจค่ะ เป่าลมเป่าลม เอาเป่าลมเป่าลม ไปต่ออู้นี่สุดทางเลยนะเนี่ยโอ้โหเอา ตอนสุดท้ายมีลูกหมาตกน้ำเล็กน้อยเป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยครับทำไมตอนท้ายๆมันมั่วครับ ฮะ เพราะเหนื่อยเหรอ ฟรีสไตล์กลับนะครับเที่ยวนี้เอาดีๆนะ show off นะครับมาพร้อมไปไม่ต้องว่ายหาป้าสิว่ายเข้าขอบไป เอาเงยหน้าเอาไปจะถึงแล้วอีกนิดเดียว โอ้เก่งจังเลยโอ้ใครว่าน้องกายเก่งมั้งเม้นบอกหน่อยนะ เหนื่อยไหมครับเนี่ย ฮะเหนื่อยไหม ดีใจไหมภูมิใจไหมว่ายเป็นละ ฮะ เจเจกับหนูใครว่ายเก่งกว่าเจเจอ่ะ เจไม่ว่ายหนูเก่งกว่า โอ้ยขี้มูกโป่งเอ้ย พุ่งจรวดครับพุ่งจรวด จรวดพุ่งจรวด อะไรนะ
ไปแค่เป็นระบำ
โอ้เต้นระบำครับเอาเริ่ม ตอนนี้น้องกายก็ว่ายน้ำเป็นเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เล่นน้ำป๊าป๊าก็ปล่อยได้สบายใจระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่ไว้ใจให้อยู่คนเดียวได้นะเดี๋ยวจมน้ำตายไปแย่อุ้ยเอาอะไรเอามาตรงนี้ได้ไงฮะมาตรงนี้ได้ไงโอ้ยโอ้ยไปกลับไป เริ่มซ่าครับเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าเพิ่งเป็นแล้วก็เริ่มซ่า แต่ประมาทไม่ได้นะรู้เปล่า ก็ต้องแบบรู้ว่าตัวเองเก่งแค่ไหนกาย วันนี้แค่นี้ครับ bye bye ก่อนดีกว่า bye bye เพื่อนๆเร็ว bye bye ไปกายจะโชว์
ถ้าลูกหมาตกน้ำ
ใครเป็นคนสอนลูกหมาตกน้ำ
ปกปอ
ป้าป้าสอนเอาลูกหมาตกน้ำโดด โดดเลยโอ้โหลูกหมาตกน้ำจริงๆด้วยเอาลูกหมาตกน้ำ จมไหมเดี๋ยวนี้ไม่จมแล้วนะ เก่งแล้วนะ ฮะลูกหมาตกน้ำ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย